สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมมาแคสเกมเอ่อ The Warframe นะครับ game นี้ก็จะคล้ายๆแบบพิทักษ์ดาวอะไรเงี้ยแต่แค่ว่ามันไม่เป็นยาวอ่อนนิดหน่อย อาจจะแบบกราฟิกก็พอใช้ได้นะครับ งั้นเราลองเล่นเลยเคฟไปนะ ผมเล่นในด่านเทอร์มินัส โล คือเนี่ยก็จะสนุก พอสำหรับผมผมให้เรตติ้งแบบพอใช้นะ ก็มาดูกันเล่นกัน นี่เห็นไหมครับกราฟิกแต่ก็สู้ Far Cry ไม่ได้เอ้ย เออ Far Cry เอาแค่ Far Cry ก่อน ไปเลย
Your target is the reactor. You're still in the clear. No detection from ships and sensors.
นี่ปุ่มกดกด E คือปุ่มฟันนะครับ โอ้ยมันสอนได้ด้วยว่ะ เก็บ นั่น โอ้ยยังกดไม่โดนโอ้ โหช่างฉลาดจังเลย หาย โอ้ไม่หาย เอาต่อนะอืมอืมอืม
The reactor will have tight security, so look for large patrols
เชี่ยแล้วเร็วมา โอ้ไม่ โอ้ยอย่าเพิ่งเรียบโอ้ จะรีบไปไหน รีบไปไหนบอกผมคุณบอกผมก็บอกคุณไปแล้วนะอย่าเพิ่ง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว นี่คือเออใครก็ไม่รู้นะครับ คือมันสามารถแลนได้แบบ เฮ้ยมันเราตกใจตกใจตกใจ ตกใจ โอ้ยเล่นเงี้ย เล่นเงี้ย มันด่าโหดเว้ย ด่าโหดเว้ย เฮ้ยอย่าหนีดิ โอ้โหไม่รู้ เป็นเป็นแบบคู่ประสบการณ์
You're on the sensors now. You've been detected.
เจ๋งครับเรียบร้อยแล้วไปต่อเฮ้ย จริงไหมทำไมอ่ะโอ้ฉลาดเลยเนี่ย โอ้คุณหัดเล่นเหมือนผมเลยใช่ไหมครับ ใช่ผมบอกมาครับ เฮ้ยมึงเล่นเนี่ยเฮ้ยเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บจริงๆ โอ้เจ็บนั่นนะนั่นนะเอากระโดด เฮ้ย หลบก่อนหลบ โอ้โห โอ้โหนี่แย่ โอ้โหคุณโดนฟันแย่ คุณโดนฟันแย่ เนี่ยแบบเนี่ยโอ้โห
Nearing the target. Stay on guard.
เคฟไป รีโหลด เคฟไปแบบ เฮ้ยเพียบเลยไม่เป็นไรแล้ว เด็กโอ้ โอ้โห โอ้แทนนี้จะพึ่งอะไรมันได้เนี่ยพึ่งไม่ได้ โอ้โหเด็กโซโล่เดียวโซโล่เดียว ผมแบบนี้ไม่อยู่เลยโอ้โห ไปแล้วมึงไม่ต้องไปก็ได้โอ้ มันแค่นี้มึงโอ้โห สบายบ่อยเลย ตาย เฮ้ยสุดมาเยอะเนี่ย นี่แต่ โอ้ ไป ไป เอ๊ะโอ้ยนี่
Your objective is near.
คือพกคือแบบพกดีกว่าไอ้ปืนด้วย เฮ้ย ข้างหลังตีได้ปะ โอ้โหไม่ต้องหลบได้ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบ คือไอ้ตัวพวกนี้มันจะมีอะไรไม่รู้ลอยมาได้เลยใช่ป่ะเดี๋ยว โอ้อย่าเล่นเล่นแบบนี้ ช่วยมึงนะ โอ้ เจ๋งครับ True Steel yeah I'm a true steel ด้วยค่อย เอาเข้ามากันครับโอ้ คือไม่อยากใช้ดาบเดี๋ยวดาบสำหรับเฉพาะพวกโซโล่
Heads up. A
Hands up,
team is headed your
hands up, put your hands up.
Nice work. You're almost at the objective.
เออพูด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  เร็วครับ
That's it. Now get the hell out of here.
Get out of here now. Hey, are you understand me, huh? He's here. โอ้ยโอ้ เฮ้ยมันมืดจังวะ โอ้ แบบนี้ ไอ้นั่นมันก็ไปแล้ว
All locked. Time to break in.
เอออะไรก็ได้วะ โอ้แค่นี้มันช่วยกูหน่อยโถ มันเล่นไม่เป็นก็บอกเออเอาเห็นไหมบอกแล้วมันยังไปไม่ได้ ข้างหลังมีเพียบเลย เออเอาไปไม่ได้ เชื่อกูต้องมี มันต้องเขียวเลยนะมันยังไม่เขียว ฮะ อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว เหลือ
Breach complete.
Breach complete. ไป go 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 go. เฮ้ย โอ้รีบไปไหนคุณ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยจะรีบไปไหน ตายเลย โอ้โหแม่งไม่น่าเลย ขึ้นเร็วขึ้นอีก ฉลาดวะ ฝั่งผู้มีประสบการณ์ แกไปแล้วเร็ว พร้อมไปเนี่ยโอ้โห มีเลย ไป เนี่ย โอ้ โอ้ ไปแล้วเฮดคู่เลย อ้าวโอ้หมด โอ้ใช้ปืนปืนนี่ เดี๋ยวเรา เฮ้ย ยิงทางไหนวะ โอ้ยเฮ้ยยิงทางไหนวะ แล้วดูแล้ว โอ้ยแล้ว ดูกัน นี่นี่มันไม่ตายวะ โอ้ ตายเนี่ย โอ้ เพื่อนผมกำลังอยู่นู่นกำลังยิงใครอยู่ยังไม่รู้เลย เอ๊ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะเพื่อนไม่ใช่เพื่อนแล้วโอ้ โอ้นั่นนักเลงทางเตา ไปทางเตาเร็ว เร็วดิโอ้ พ่อคุณเลย โอ้ นี่มันต้องโอ้โหแบบโอ้โหแบบโอ้โหอะ เฮ้ย ผมปล่อยข้างหลังไว้ โอ้ยแย่ละ ปล่อยข้างหลังไว้ฉลาดโง่นะ ลงมือ ผมจัดการหลังเลย กันไม่เป็นก็ต้องใช้ เนี่ยเรียกช่วย แต่มันใจน้องหมดแล้ว ไม่ไปหาแล้วมีนะโดน เฮ้ยเสียววะมาแล้ว โดน ทางนู้นเหรอ เอาไอ้ห่าน มิสเงามิสเงามิสเงา มันมันเออไม่มีแอบ ไปต่อเลยครับ อยู่นู่นโอ้ยมันมี ฮะ เยี่ย โอ้ห่านะ มีมาแล้วโอ้แล้วหลัง โอ้โห โอ้โห ต้องโดนอย่างนี้มันต้องโดนมันต้องโดนแบบนี้ นี่มันอยู่ไม่ได้ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ฟันฟันอย่างนี้ เคฟ คุณอยู่ไหนครับเคฟเลยครับ อ๋อพอล็อกอินมาอีกคนแล้วใช่ไหม น่าจะใช่ นู่น เฮ้ย ไอ้ อะไรวะ โอ้ โอ้ย เร็วขึ้นมา เร็วช่วยกันหน่อยดิ โอ้แม่ โอ้อืม ไม่ช่วยกันเลยครับเฮ้ยช่วยดิ โอ้แย่จะตาย ช่วยกูก่อน
Try and get behind them.
โอ้ย ตายแล้ว แม่ เออ เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนไม่เร็ว แม่ เพื่อนทำไมเพื่อนนิสัยดีอย่างนี้ เอ๊ะผมโตเสร็จแล้ว แต่ ช่วยนี้เนี่ยช่วย อืม ลูก เร็วไป มีทางขึ้นมั้ยเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มีการบอกนั่นคือ explosive barrel โอ้โหจำไม่จำเป็นต้องบอกได้นะเก่งใจมาก เจอแล้วเร็วโอ้โห โบกเลย เอากดผิดโอ้โห ยิงหาอะไร ตรงนี้มันก็ยิงกู โอ้ โอ้หกสิบห้านัด เอายิงใครได้ ตัวสามนัดอะประมาณถ้าประหยัดประหยัดก็ได้ห้าตัวห้าตัว โอ้ อืมก็ยิงดูก็ได้ โอ้ลอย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  ไหลไหล แนบกิม โอ้ แล้วเมื่อกี้มึงป่าไม่หมดใช่ไหม มันทำอย่างเงี้ยโอ้โหเพื่อนคุณเนี่ย ซออโม หมด อะไรอ่ะ ถอยหลังเลย เร็ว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 จบด่านแล้วโอ้นานมากเลยจะจบด่านหนึ่ง เร็ว เร็วไม่ต้องปีน เย่ผ่านแล้ว โอ้ก็จะผ่านเนาะ ไปแล้วเย่ ดู สองหนึ่งไปแล้วจบแล้วเย่ชนะ เท่มาก คือ game นี้ก็สังเกตว่าสนุกใช้ได้นะครับ สนุกจริงๆแบบโอ้สนุกแบบสนุกแบบสนุกอะ โอเคครับถ้างั้นผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ